สวัสดีค่ะ Topsib เบียนแม้ว่าสัตว์จำพวกแมงมุมส่วนใหญ่จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างเราๆเท่าไรนัก แต่ก็มีแมงมุมบางสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บอย่างร้ายแรง หรือแม้แต่เสียชีวิตจากการถูกกัด และพิษที่แล่นเข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ อันดับ 10 แมงมุมทราย 6 ตา เรามาเริ่มกันเลยกับแมงมุมทราย 6 ตา มันมีถิ่นกำเนิดในทะเลทรายของทวีปแอฟริกาใต้ และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และต้องระวังเจ้าแมงมุมชนิดนี้ให้มาก เนื่องจากมันสามารถเติบโตได้ถึงขนาด 4.9 เซนติเมตร แม้ว่าคุณจะชอบดูท่าทางที่ตลกของมัน ตอนขุดหลุมฝังตัวเองเพื่อให้ปลอดภัย หรือเพื่อรอล่าเหยื่อก็ตาม แต่เมื่อมันโจมตีขึ้นมาจริงๆ ก็น่ากลัวเช่นเดียวกัน จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุใดมันจึงมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Sicarius ซึ่งแปลว่าฆาตกร โอ้โห ชื่อโหดได้อีก แม้ว่านิสัยที่ขี้อายและการที่ไม่ชอบเข้าใกล้มนุษย์ของมัน จะทำให้มีคนถูกมันกัดน้อยมาก แต่จากการศึกษาด้านพิษวิทยาก็พบว่าพิษของมันมีผลทำให้เม็ดเลือดแดงแตก และเกิดเนื้อเยื่อตายได้ เนื่องจากทำให้เซลล์ตาย และหลอดเลือดรั่วไหลทำให้เซลล์ถูกทำลายอย่างถาวร แบบนี้ต้องอยู่ห่างๆเลยนะคะ อันดับ 9 แมงมุมประตูกลซิดนีย์ แม้แค่ชื่อเจ้าแมงมุมตัวนี้คุณก็คงเดาออกแล้วว่าอยู่ที่ไหนกันใช่ไหมล่ะคะ แมงมุมชนิดนี้มาจากประเทศออสเตรเลียนั่นเอง นับว่าเป็นแมงมุมที่อันตรายที่สุดในประเทศเลย โดยที่มาของชื่อมาจากที่มันมีใยแมงมุมที่มีรูปร่างไว้ดักจับเหยื่อในเวลากลางคืน ขนาดของมันมีความยาวราว 5 เซนติเมตร และสามารถโตได้จนถึง 6.9 เซนติเมตร เพศผู้จะมีนิสัยที่ดุร้ายมากกว่า และแพร่หลายในช่วงหน้าร้อน เนื่องจากมันออกมาเพื่อหาคู่ เรามักจะพบมันได้ในสระว่ายน้ำ โรงรถ หรือหลังคาในเขตเมือง ทำให้มีโอกาสที่เราจะถูกมันกัดอยู่มาก เมื่อถูกกัดจะรู้สึกปวดมาก เนื่องจากมีกรดอยู่ในพิษและเขี้ยวของมันที่เจาะผ่านผิวหนังของเราได้ ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ Esox robustus และเมื่อถูกกัดจะทำให้เกิดอาการเฉพาะที่ ตามด้วยอาการที่เกิดทั่วร่างกาย อย่างอาการชาในปาก กล้ามเนื้อใบหน้ากระตุก คลื่นไส้ เหงื่อออกมาก และหายใจลำบาก แม้ว่าแมงมุมชนิดนี้จะมียาแก้พิษตั้งแต่ปี 1981 แต่คุณก็ไม่ควรประมาท เพราะถ้ามันกัดคุณเข้าแล้ว คุณอาจตายได้ภายในเวลา 15 นาที บือ น่ากลัวซะจริงๆเลย อันดับ 8 แมงมุมท้องเหลือง มาต่อกันที่แมงมุมท้องเหลืองเป็นแมงมุมที่อยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตชีราแซนเทียม โดยคนส่วนใหญ่ในโลกนี้มักถูกแมงมุมชนิดนี้กัด เราจึงสามารถพบแมงมุมชนิดนี้ได้ในหลายภูมิภาคบนโลกใบนี้เลย ชื่อของแมงมุมท้องเหลืองนี้มีที่มาจากการที่ท้องของมันป่องเหมือนถุงทราย โดยมีขนาดตัวอยู่ที่ 0.3 ถึง 1 เซนติเมตร และบริเวณลำตัวที่มีสีเหลืองฉูดฉาด ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษนั่นเอง โชคดีที่แมงมุมท้องเหลืองไม่ชอบกัดมนุษย์ แต่อย่าไปรบกวนมันจะดีกว่านะ หากคุณถูกมันกัดเข้า คุณอาจติดเชื้อ Staphylococcus aureus ที่ดื้อยาเมทิซิลลินได้ โดยปกติแล้วเมื่อถูกกัดจะมีอาการปวดอย่างรุนแรง ตามด้วยอาการไข้ ตะคริวที่กล้ามเนื้อ และคลื่นไส้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าคนที่ถูกกัดมีอาการโคม่าอีกด้วย โดยตัวเมียจะมีความร้ายแรงมากกว่า เนื่องจากมันต้องทำหน้าที่ปกป้องไข่ และในพิษของมันจะมีสารไซโททอกซิน ซึ่งทำให้เกิดแผลเนื้อตายได้ ดูอันตรายสุดๆไปเลยเนาะ อันดับ 7 แมงมุม Chinese Bird Spider มาที่ประเทศจีนกันบ้างค่ะ เจ้าแมงมุม Chinese Bird Spider เป็นแมงมุมทารันทูล่าชนิดหนึ่งที่พบได้ทางตอนใต้ของจีนและเวียดนาม แม้ว่ามันจะมีชื่อ Chinese Bird แต่อาหารของมันก็คือแมลงตัวเล็กๆเท่านั้น โดยมีลำตัวของมันมีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร นับว่าเป็นแมงมุมที่มีขนาดใหญ่เมื่อเทียบเท่ากับแมงมุมชนิดอื่นในวงเดียวกันเลย เหลียงซงผิง ศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยหูหนาน ได้กล่าวว่ามันคือแมงมุมชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในแถบประเทศทางเอเชีย โดยในตัวของมันมี neurotoxic peptide ที่มีชื่อว่า hementoxin ซึ่งทำลายระบบประสาทอย่างรุนแรง และทำให้ผู้ที่ถูกกัดไม่สามารถขยับร่างกายและเสียชีวิตได้ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามันเคยมีเด็กเสียชีวิตจากแมงมุมชนิดนี้อย่างน้อย1คน และมีพิษที่รุนแรงมาก โดยสามารถฆ่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆได้ แม้จะได้รับพิษในปริมาณน้อยก็ตาม เห็นแบบนี้แล้วเด็กๆอย่าเข้าไปใกล้มันเชียวนะคะ อันดับ 6 แมงมุมทารันทูล่าอินเดีย เจ้าแมงมุมทารันทูล่าอินเดีย หรือรู้จักกันในชื่อแมงมุมทารันทูล่าต้นไม้อินเดีย ซึ่งอยู่ในวงทีราโฟซีเด โดยตัวผู้มีขนาดถึง 17.5 เซนติเมตร และตัวเมียยาว 21 เซนติเมตร และอาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้ โดยมีใยแมงมุมปิดไว้หน้าโพรง ทางเทือกเขาทางตะวันออกและตะวันตกของประเทศอินเดีย ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าแมงมุมชนิดนี้เป็นแมงมุมทารันทูล่าที่มีพิษร้ายแรงที่สุด แต่ก็มีหลายคนที่จับมันมาเลี้ยง โดยไม่คำนึงถึงความอันตรายของมันแม้แต่น้อย มันเป็นสัตว์ที่ระวังตัวมาก จึงสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว หากมันไม่สามารถหลีกหนีจากสถานการณ์ที่อันตรายได้ มันจะกัดศัตรูและปล่อยพิษร้ายแรงออกมา โดยจะทำให้ผู้ที่โดนกัดมีอาการปวดเฉพาะที่อย่างรุนแรง ข้อติดเกร็ง และมีอาการคลื่นไส้ ฉะนั้นการเพาะเลี้ยงแมงมุมชนิดนี้ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยแม้แต่น้อย อันตรายขนาดนี้ก็ระวังกันดีๆนะคะ อันดับ 5 แมงมุมหลังแดง Latrodectus hasselti คือชื่อวิทยาศาสตร์ของแมงมุมชนิดนี้ โดยมีสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับแมงมุมแม่ไม้ดำ จึงมักจะมีคนจำเจ้าแมงมุมสองชนิดนี้สลับกัน เพราะมีถิ่นกำเนิดในประเทศออสเตรเลีย รวมทั้งสามารถพบได้ในประเทศนิวซีแลนด์และญี่ปุ่นได้เช่นเดียวกัน แมงมุมหลังแดงจะมีลายสีแดงที่หน้าท้องเป็นเอกลักษณ์ และมีความยาว 1 เซนติเมตร แม้ว่าแมงมุมหลังแดงจะไม่ใช่แมงมุมที่มีนิสัยโหดร้าย เมื่อถูกคุกคาม หรือยามที่ตัวเมียกำลังปกป้องไข่ แต่พิษของมันก็อันตรายเช่นกัน หากถูกกัดจะมีอาการปวดอย่างรุนแรง และต้องได้รับการรักษาด้วยยาแก้พิษทันที แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การถูกกัดเพียง 20% เท่านั้น ที่จะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง ซึ่งนั่นก็คือยังคงอันตรายสำหรับพวกเราอยู่ดี พิษของมันมีส่วนประกอบที่มีชื่อว่าแอลฟาเลโททอกซิน ซึ่งหลังจากถูกกัดจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะ latrodectism ที่จะทำให้เกิดอาการปวดทั่วร่างกาย มีอาการไข้ กล้ามเนื้อหดเกร็ง หัวใจเต้นเร็ว และจะทำให้ร่างกายแข็งเกร็ง จนกระทั่งเสียชีวิตได้ เห็นแบบนี้ก็โหดใช่เล่นเลยนะเนี่ย อันดับ 4 แมงมุมสันโดษ สีน้ำตาล มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแมงมุมในมุม หรือแมงมุมนักไวโอลิน โดยเป็นหนึ่งในแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงที่สุด ทำให้เสียชีวิตได้ภายใน1 ชั่วโมง โดยที่มาของชื่อแรกมาจากการที่มันมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้เฟอร์นิเจอร์ รูปภาพ หรือตามมุมมืด ส่วนชื่อที่2นั้นมีที่มาจากการที่มันมีลายคล้ายไวโอลินบนหัวนั่นเอง เขี้ยวของมันมีขนาดเล็กมาก คนส่วนมากจึงมักไม่รู้ตัวว่าถูกกัด จึงไม่ได้รับการรักษาได้ในทันที พิษของมันร้ายแรงมาก มีสารที่สามารถทำลายหลอดเลือดในบริเวณที่ถูกกัดได้ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดแผลขนาดใหญ่ ซึ่งอาจใช้เวลาหายหลายเดือน และหากไม่ได้รับการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ก็อาจทำให้เกิดอาการติดเชื้อและเสียชีวิตได้ อันดับ 3 แมงมุมแม่ไม้ดำ อันดับนี้หลายคนได้ยินชื่อเสียงของมันมานาน เจ้าแมงมุมแม่ไม้ดำมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Latrodectus mactans โดยมีรายงานจากศูนย์ควบคุมผู้ประสบภัยในประเทศสหรัฐอเมริกาว่ามีผู้ถูกแมงมุมชนิดนี้กัดประมาณ 2,500 คนต่อปี มันอาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นของอเมริกาเหนือและในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่น กองไม้ โพรงไม้ หรือชักใยอยู่ระหว่างต้นไม้แต่ละต้น แมงมุมแม่ไม้ดำ ตัวเมียจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่ลายนาฬิกาทรายสีแดงบริเวณท้อง ซึ่งมีความยาว 3.8 เซนติเมตร และมีความยาวมากกว่า 4 เท่าของตัวผู้ นอกจากนี้ตัวเมียยังมีปริมาณมากกว่า เนื่องจากมันจะฆ่าคู่ของมันหลังจากร่วมผสมพันธุ์ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อแม่ไม้ดำนั่นเอง สวยแต่แอบโหดนะเนี่ย หากถูกกัดและไม่ได้รับการรักษาได้ทันก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ และมีรายงานว่าพิษของมันร้ายแรงมากกว่าพิษของงูหางกระดิ่ง 15 เท่า โดยอาการเมื่อถูกกัดจะขึ้นอยู่กับปริมาณพิษที่ได้รับ สภาพร่างกายและอายุ ซึ่งส่วนมากเด็กและผู้สูงอายุที่ถูกกัดมักจะมีอาการไม่พึงประสงค์ เช่น คลื่นไส้ อาเจียน หน้ามืด หายใจลำบาก และเจ็บหน้าอกได้มากกว่าวัยอื่นๆเลย อันดับ 2 แมงมุมแม่ไม้น้ำตาล แมงมุมชนิดนี้มีสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดกับแมงมุมหลังแดง และแมงมุมแม่ไม้ดำ ฉะนั้นมันจึงมีความอันตรายในระดับที่ใกล้เคียงกัน แมงมุมแม่ไม้น้ำตาล มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Latrodectus genometricus ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบได้ทั่วโลก โดยเชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้ โดยเฉลี่ยแล้วตัวเมียจะมีความยาว 2 เซนติเมตร และตัวผู้มีความยาว 1 เซนติเมตร และในพิษของมันจะประกอบไปด้วยพิษนิวโรท็อกซิน ซึ่งใช้สำหรับสังหารเหยื่อและป้องกันตนเอง โดยพิษมีความร้ายแรงกว่าพิษของแมงมุมแม่ไม้ดำถึง 2 เท่าเลย แท้จริงแล้วแมงมุมชนิดนี้ไม่ได้มีนิสัยดุร้ายตามธรรมชาติ และมันจะปล่อยพิษจำนวนนิดเดียวเท่านั้น แต่พิษของมันก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตในมาดากัสการ์ช่วงปี 90 ถึง 2 คนด้วยกัน ถึงแม้จะมีคนเสียชีวิตน้อยก็เถอะ แต่ยังไงก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ อันดับ 1 แมงมุมบราซิล แล้วเราก็มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะคะ นั่นก็คือแมงมุมบราซิลนั่นเอง แมงมุมชนิดนี้เป็นแมงมุมที่ร้ายแรงที่สุดในโลก ตามที่บันทึกไว้ใน Guinness World Record โดยมีอีกชื่อหนึ่งว่าแมงมุมกล้วย มันอาศัยอยู่ในภูมิภาคอเมริกากลาง และอเมริกาใต้ รวมถึงมีความยาว 16.5 เซนติเมตร มันมักจะหลบซ่อนเวลากลางวัน และออกมาในเวลากลางคืน รวมถึงมีนิสัยที่ดุร้าย โดยสามารถฆ่ามนุษย์ได้ในเวลาไม่ถึงนาที เนื่องจากมีพิษที่มีชื่อว่า PHTXT ซึ่งทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงและหายใจลำบาก ทำให้ปอดและหัวใจทำงานล้มเหลว นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรง บวม คลื่นไส้ อุณหภูมิร่างกายต่ำ หรือแม้แต่ภาวะองคชาตแข็งค้าง ซึ่งจะแข็งตัวอยู่นานหลายชั่วโมง ดังนั้นคุณจึงต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว เพราะมีรายงานว่าแม้จะได้รับพิษอันน้อยนิดก็เสียชีวิตได้เช่นกัน ไม่ว่าแมงมุมชนิดไหนก็น่ากลัวไปหมดเลยเนาะบุ๋ย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ